หวัดดีจ้าพี่น้อง จักสิเว้าว่าจั่งใดยืดลืมปิดกล้อง ยายได้ถ่ายใหม่ คิดว่าเจ้าของลืมปิดกล้องแหมพี่น้องย่างเวินเวิน บัดเห็นพ้อเห็ดนี่ พ้อเห็ดเนี่ย เนี่ย พ้อเห็ดเนี่ยอยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆดีๆนำยาย ยายลืมปิดกล้อง ป๊าดโธ่พี่น้อง เห็นบ่ดำๆน่ะ ตัดสินใจเฮ็ดคลิปใหม่ลงเลยพี่น้องเบิ่ง อ่ะเห็ดเด้นั่นพี่ดำเด้นั่น สิตัด ป๊าดพี่น้องเบิ่ง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เนี่ยคลิปนั่นน่ะไปพ้อเห็ด บัดนี้คิดว่าเจ้าของลืม ปิดกล้อง โอ้ยหน้ากล้องพี่น้องเอ้ยเนี่ยคลิปแรกได้ส่ำนี้ มาพ้อมาพ้อกำลังสิย่างไปหาพ่อใหญ่ดำคือเรืออยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องบ้านแมวเอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง หนึ่งดอกสองดอกโอ้ย เนี่ยดอกใหญ่พี่น้องอุ๊ย ป๊าดโธ่เบิ่ง พุ่นน่ะเฮ็ดเพ้อเบ้ออยู่ พุ่นน่ะ ป๊าดโอ้โอ้โอ้ยตกตก ปื๊ดเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้พี่น้อง หนึ่งดอกแต่ว่าสีงามบ่เท่านั้นล่ะเพราะว่าพวก ขาหักขาแลเบิด เอากองไว้เกินสิได้จักดอกพี่น้อง ป๊าดกำลังสิย่างขึ้นไปหาพ่อใหญ่ นี่ อู้พี่น้อง เบิ่ง ว่ามื้อรุ่นจะค่อยมาใหม่พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ นี่อีกนี่อีก โอ้ ปื๊ด พุ่นน่ะ ปื๊ดพี่น้องจัมโบ้บ่บาดนี้ จัมโบ้ อืม บาดเบิ่งขาวๆหั่น โอ้พี่น้อง โอ้โอ้โอ้ย ปลา ปลาอัน เห็ดมันปู บัดนี้ยายลืมปิดกล้องยายก็เลยถ่ายใหม่เห็น เห็ดอันนี้ล่ะป๊าดพี่น้อง โอ้พี่น้องมื้อนี้ได้ส่ำนี้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว สิได้บ่เห็ดหน้า มันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง ได้อยู่ เห็ดหน้าแล้งเนาะ ป๊าดสั่งว่าลืมปิดหน้ากล้องเบิ่งพี่น้อง คักบ่ อืม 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 บ่เป็นหยัง ว่าแต่พ้อก็มีความยินดี พวก หนอน ก็หาบมาถิ่มคือเก่า อืม ได้ซ้ำนี่ก็เอาเบิ่งปื๊ด อลังการมื้อนี้พี่น้อง รอแต่ฝนนั่นล่ะ ป๊าดโธ่ ให้พี่น้องเห็นนำ นี่ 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 โอ้พี่น้อง โอ้ยมีแฮงใจเด้ ซ้ำนี่ก็มีแฮง ป๊าดโธ่เบิ่ง พุ่นน่ะ ยุงอย่ามาจ่อแล้วถืกน้ำส้มสายชูเด้ <laughs> ย่าน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำ เอาไปตาก นี่ เอาไปตากเอาไปตากพี่น้อง โอ้ เอาไปตองถมใบเห็นบ่หือ ป๊าดเดี๋ยวมาตั้งเธอเลยอยู่เนาะ พี่น้องเบิ่งอันนี้แว่นตายายแต่ยายถือสิเสียแว่นตาเสียหลายอันแล้วพี่น้อง เปลืองที่สุดในปากมีดก็บ่ปานใดได้มีดเสียเล่มเดียว นี่ นี่ โอ้หมานหมานพี่น้องซ้ำนี่หมานแล้วตื่นเต้นเด้ พอแต่ละหมู่นี่เนาะ ย่าว่าสิย่างไปหาพ่อใหญ่ ยายลงไปหาหม่องป่าหญ้าอีกเกินพี่น้อง หาแต่พ่อถอยลงไปเกิน พี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้ล่ะ ร้อยยี่สิบดอกนี่ เห็นเหรอ ถ่ายรูปเอาเพิ่นไว้เกิน โอ้พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง สิเอาไว้นี่บ่ สิเอาไว้บ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง นี่ นี่นี่ เพิ่นขึ้นซ้ำนี่ โอ้ต้นไม้เนี่ยเนี่ย โอ้พี่น้อง นี่เห็ดเผิง มองอันร้อยยี่สิบดอกนี่เพิ่นออกไหม โอ้เห็นสองดอก โอ้เพิ่นถ่าแตะฝนตัวเนี่ย โอ้ยพี่น้อง ยายสิถอยออกเกินย่านเหยียบ เพราะว่าดอกเพิ่นทันใหญ่ นี่นี่นี่ ถ่ายรูปแล้วย่างเข้ามาเบิ่งเพิ่นน่ะ เฮ้ย สาธุ โชคเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่มีหนอนเบิ่ง บ่มีหนอน อุ้ยเอาไว้นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ ย่างเห็นดอกที่สามพี่น้องเบิ่ง นี่ดอกที่สาม <laughs> ว่าสิย่างออกไปแล้วนี่ดอกที่สาม โอ้คือหมานแท้พี่น้อง จำได้แล้วพี่น้อง หม่องร้อยยี่สิบดอก ห้องก็จำมื้อนี้ล่ะมาสุเทียแล้วสิงงงๆได้แล้วสองสามดอกหม่อง เดี๋ยวจั่งค่อยมาใหม่เนาะพี่น้องย่างขึ้นไปหาพ่อใหญ่อีกเกิน ย่างลงไปเบิ่งเบิดแล้ว โอ้ยมีความตื่นเต้นต่อ แต่ส่ำนี้มีแฮงเด้อมีแววนี่ เป็นสัญญาณว่าพี่ดำมาแล้ว โอ้ นั่นน่ะ โอ้ขาวจั๊วพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้น สายตาของพี่มันหวาน ขนาดว่าเห็นเต็มร้อยเด้นี่ อิหยังเห็ดทูอยู่อยู่นั่นน่ะเห็ดตะไคร้ค่ะเห็ดตะไคร้ นั่นอะไรนั่นอะไร เห็ดตะไคร้ นี่จุ่มบ่ นั่นจุ่ม จุ่มบ่แน่ใจบ่เอา ฮะ ป๊าดโธ่ ยายก็ว่าแม่นตอไม้เนาะพี่น้อง ว่าแม่นตอแหม <laughs> ให้ยายปาดซะเถาะ ก็บ่หัวซาเบิ่ง ว่าแม่นตอซั่นเด้ป๊าดเห็ดเผิ้งปานว่าเห็ดตับเต่าพี่น้องเบิ่ง ฮะ ก็ว่าแม่นตอเนาะ <laughs> ให้หัวซะเถาะ อุ้ยหมานๆเด้อปีนี้อีพ่ออีแม่ ตบกัน เป็นเชื้ออย่างดีเด้จากดอกเดียวนี่สิเป็นหลายดอกเป็นหมู่ตะเบิ่งแม่นบ่นั่นอุ้งปุ่งอยู่ ดีคือกันพี่น้องเนี่ยเอาไว้ แม่นบ่เสี่ยงเบิ่งบ่แม่น หม้องออกก็ออกพี่น้องมื้อรุ่นยังค่อยมาใหม่ อันตากะเบิดเบิ่งตั้งแต่เห็ด ขาตำตอเด้อ <laughs> แม่นหยังล่ะพี่น้อง แม่นบ่ อย่าบอกนะว่าเห็ดเผิ้ง บ่เห็ดตะปูนี่ดอกหนึ่งเห็ดตะปู หม้องใดอันซุ่มๆเห็นบ่ หม้องใดซุ่มๆหม้องทางห้อยรถ เห็ดสิออก บ่เห็ดน้ำหมากนี่ เห็ดแดง นี่เห็ดแดง นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดแดง หม้องใดซุ่มๆเพิ่นเห็ดเพิ่นสิออก พี่น้องยายก็ขอจบคลิปส่ำนี้จ้าเมียบ้านเกินมื้ออื่นยังค่อยมาใหม่พี่น้อง สวัสดีค่ะพ้อคลิปใหม่พี่น้องลมลมโชยมายินเสียงลมบ่พี่น้อง สัญญาณที่ดีพี่น้องเอ้ย